กดยา พี่เกียจกด
ค้างไอ้สัตว์
แป๊บหนึ่งดิมันไม่มีกล่องไอ้คุยเหี้ย
อิว
พร้อมพร้อม
ลืมกดอะไร มันกดไปแล้วมั้ง
อุ้ย ช่างไม่ทันอ่ะ
กูกดยาครบหมดแล้ว กูกดยาครบตั้งแต่เที่ยงคืนเที่ยงคืน5 นาทีแล้วไอ้สัตว์
ทันปะทันไหมอ่ะ ทันไม่ทันไม่ทัน
ทัน
อะไรทันไม่ทัน
โอ้ย
เหี้ย
คืออะไรวะ
ตลกไว้เหี้ย
ทันเหี้ย
จะถูกอะไร ถูกอะไร
เออแต่ต้นตีนอะไรวะไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยสะท้อน
ทันไม่ทันทันไม่ทันเลย
ไอ้เหี้ยล็อกกูจนข้างล็อกกูจนนี่หมดเลยไอ้สัตว์
มันไม่ตีไอ้เหี้ยมันล็อกกันมันไม่ตีไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดาบเรานิ่ง
มันตีเราไม่ตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยหมัดงูเนี่ย ถ้ามันตี
โคตรเหี้ยเลย
มึงอย่าวิ่งไปใกล้มันเว้ยเดี๋ยวมันจะล็อก
แค่เราเบน
เซตโตมันเป็นหมัดตัวใหม่เหรอ
ลูมันเด้งแฟนไอ้เหี้ย
ใช่ครับ
ฮัลโหล
ไอ้แม่งตอบไปนี้มาตรงใหม่เหรอ
เออไอ้เหี้ย
สามรอบแล้วเป็นโตเนี่ย
เหี้ย
เหี้ยมึงเข้าใจกูยัง
อะไรวะ อุ้ยเต็มบ้านเลยเต็มบ้านเราอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาย
120,000แล้วท้อนหน้าแหกไอ้สัตว์
มีหมา
ไอ้โด่งมากูเองโด่งอ่ะโด่งอ่ะกูเอง
แม่ของพืชสิ้นสุดสุดเสียงกูเองแล้วก็
นี่มันคืออ๋อ ไอ้เหี้ยช้างคลาสสิกไอ้สัตว์ ไม่มีใครตีบ้านเลยเหรอเฮ้ยนินเฮ้ย
มันก็มีตาย
ช้างคลาสสิกก็ยังอยู่นี่
เฮ้ย
อยู่
ลีโอ
นี่สามตัวไม่ไหววะ
ลีโอก็เป็นไอ้โด่งไม่ใช่เหรอ
ไอ้โจเปล่า อ๋อโจ
มึงเลิกสงสัยตัวละครนี่เฮียมึงสงสัยเฮียอะไรกันนักหนาเนี่ยใครเล่นตัวนี้
ทำไมว่าใครเล่น
ไหนเลยรำคาญ
เราต้องรู้ดิคู่ต่อสู้เอ้ยพิษเอ้ยแก้กูที
เราไม่รู้หรอกมันดูยากว่าใครเล่นตัวอะไรอ่ะ
เค มึง
ไอ้มึง
เปิดคนแรกเลยนะเรียสัตว์เอ้ย
เวียแค่ถามว่าเป็นเซตเป็นตัวใหม่เหรอเวียไม่ได้ถามว่าใครเป็นคนเล่น
โอเค
เพราะพอเวียรู้ไปเวียก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเล่น
เฮ้ยกินเสียงขายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ที่เป็นตอบอะไรวะ
คำรามเหรอ
ไอ้เหี้ยใครมันมาดีบัฟน่ะ
กูเองไอ้แมวใช่ปะ ปรับ เฮ้ยเอามาหกกระเด้นหกกระเด้น
ตะกร้านั่นตะกร้านั่น
เอกไปไหนวะ
กูวิ่งกลับมาแล้วกูวิ่งกลับมาแล้ว
เอาตายดิสัตว์
ใหม่พิษใหม่
ตะกร้านั่น
พิษพิษพิษปั๊บพิษ
โอ้ ยอีนี่หน่อย
ตีไม่ได้
ไว้ให้อยู่ในบ้านไว้ให้อยู่ในบ้าน
มึงตีไม่ได้ว่ามึงวิ่งไปวิ่งมา
ไม่ไงมันตีไม่ได้ไง
เหี้ยกูมีอื้อหือไอ้สัตว์เอ้ยมึง
ขอตีช้างคลาสสิกได้ปะเออตาย
ตีเลย
ไอ้เหี้ย
โทษที
โด่ง
มันเกิดตาย
โด่งนี่เอาไอ้โด่งนี่
มันเกิดยังอะ
ก็แล้วก็แล้ว
ตาย
ไอ้เหี้ยก็ไม่ไอ้เหี้ยปอแม่งตั้งป้อมเลยสัตว์เหี้ย
อ่อน
ถ้าเลือดเราลดแปลว่าปั้นมันแตกใช่ปะ
ใครเข้าไปใกล้ก็ระวังนะครับไอ้เหี้ยบอมอยู่ตรงนั้นนะครับ เอาแล้วเอาแล้วสักที
เฟเดอร์บอยมันเป็นทีมที่แปลงอีชื่อเฟเดอร์บอยอ่ะ
เกิดมาในครัชเกิดมาในครัช
เฮ้ยเฮ้ยยาโอเค
ดูดีมบอม
เจ้าดีบอมเหี้ยไม่มีแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย ป้อมปราการ
คลาสสิกใครจะ
วันนี้ไม่เห็นเอเทว่าไม่ได้ลง
ปาการก็ปาการเด้อไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ใกล้มึงไอ้สัตว์ อันตรายสัตว์ไอ้เหี้ย
เตโตเตโต
ไม่เกิด
มันอยู่ในบ้าน มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
โอ้ยเสียหลงเปามาลงเหรอวะเนี่ย
พี่ทำหนูอย่างนี้หนูก็ตายดิ
อ้าว
พี่แปมอยู่ไหนทำไมไปอยู่หน้าสอง
เออ
อุ๊ย
กูก็แปลกใจเหมือนกัน
แกก็แรงเกิน
ไอ้เหี้ยหม
โอ้ยโดนดีบาร์ป้าไปแล้ว
เต็มบ้านเลยเหี้ยแม่งกูทำไงดีวะเนี่ยไอ้สัตว์
ว่ายมันดิ
ไอ้เหี้ยแม่ง เดินตีไม่ถูกเลยไอ้เหี้ย ฟังท้อนะโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยตีกู40,000กูตายได้ไงวะไอ้สัตว์
เห็นหมอแป๊บจะทำข้าง
ลงดาบ หมอลุงไอ้เหี้ย
เอียหมอไอโจตีหมอกูไม่ตายสัตว์ สงสัยบัฟไม่ติดแน่เลย
ใครนะ
พี่อมข้างก่อนเหรอ
ไอโจ
ตายพ่อ โอ้ โห
นี่ไง
ใครฆ่ากู
เหี้ย
ตั้งเกิดยังวะอีก
ส่วนพวงมาลัยอีก
ยัง
อาชีพอะไรมึงก็โง่แหละซัปโปโรไอ้เหี้ย
อุ้ยมันเปลี่ยนใหม่อีกแล้วเหรอ
เออไม่ได้นินจาละ
กูว่า
มันอยู่ในแก๊งสามตัวบาทอยู่อะดิเฮีย
คุณนึกว่าแก๊งสามชาไอ้เหี้ยว่าตลก
สามตัวบาทสี่ตัวบาท
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ตีกูเข้า600ไอ้สัตว์ นี่เออไอ้เหี้ยลุมกูสี่ตัว เดี๋ยวกูมาใหม่รอแป๊บ
หลบแบบโอ้ยพี่กูอีกแล้วกูไม่มียา
สัตว์ล้มคาตีนปั้นกันเต็มเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยกู
เหี้ยเมื่อกี้เซโต้แม่งวิ่งหมออยู่เว้ยเฮ้ยกูตี29,000เลยเหี้ย
เอ้ย
เฮ้ยน้องเหี้ยมาตัวเดียวกูอีกโอ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้โหโลขึ้นทุกตัวมันตายแล้วไอ้สัตว์เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยโลขึ้น
เฮ้ยที่แก้ให้ไม่ได้
ให้มันตี
โอ้โหโอ้ my god
นินจาใครตายเนี่ย
ไอ้สัตว์ยากิ
กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ให้กูตายได้ไง
มึงคิดไปเองมึงคิดไปเอง
โอ้ยเหี้ยกูถอยก่อนเงินแม่กูเห็นแต่ละคน
ยากิแม่งไปเกิดฝั่งนู้นไอ้เหี้ยโผเว้ยเมื่อกี้นี้ damage ได้ใจโผ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้มันมีนินมีอะไรเยอะแยะ
อ๋อ
ท้อนสะท้อนจนเบิร์ดเลย
อ๋อว่าอยู่ทำไมอันไอ้ซัปโปโรมันเปลี่ยนเป็นเล่นนินเหรอ
นั่น
หรือว่าเล่น
จริง
เอ้ย
ถามจริง
เฮ้ยของแท้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ของเท่วะ
ของแท้เออไอ้เหี้ย
นั่งอยู่ในนิดเดียวกันปะวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยหูมัน
สัตว์เอ้ย
ตอนลงวอลเวียนหูดับเหรอวะ
อะไร
เฮ้ยเอาไว้เฮมดิโอ้ย
มึงแก้ให้หมอหน่อยดิห่วย
แล้วไงไม่เห็นแล้วนะไอ้สัตว์มึงไม่เห็นเหรอกูไม่มีแก้เนี่ยกูแก้กูมาฮิวน่ะแล้วแม่งกูมาฮิวแม่งก็เสือกตั้งกล่องวาร์ปไอ้เหี้ยห่วยแล้วก็ไม่ฮิว
โอ้ เฮ้ย
เรียบร้อยเหี้ยคือว่าป้อมปราการแตกไอ้สัตว์เนี่ยไอ้ควาย
โอ้ยใครมันพิษอะไรนักหนอนี่เหี้ย
มันเยอะมากที่ยากิมันเยอะมาก
มันมีสี่ตัว
ติดทับไม่แบบไม่หมดอ่ะไม่เลิกไม่แล้วอ่ะ
ไม่เลิกไม่เลิกไปแล้ว
เออไม่เลิกมาแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะล็อกอควาแมนตั้งแต่บ้านเนี่ยแป๊บนึงรอแป๊บ
อุ้ยเลือดเหลือแค่30,000เองอ่ะ37,000อุ้ยลืมกด
แมนนี่ก็อยู่ในแก๊ง3ตัวบาทอยู่นะไอสัตว์
ใครนะ
ไอ้เหี้ยลืมพูดกับใจ
ไม่นี่ไม่ได้กดยาสักอันเลย
เอา
ไม่ทันปะ
ไอ้สัตว์
แล้วแต่สะดวกแล้วแต่สะดวกแล้วกันแล้วแต่สะดวก
กูจะรู้ไอ้เหี้ย
แล้วแต่สะดวก
สงสัยเยอะสงสัยเยอะไปหน่อยเฮ้ยเอ้ย
สงสัยให้ถาม
ช่วยแล้ว พูดแล้ว
ไม่ได้กดสักยาเลยกูกดแม่งแล้วเล่นแบบนี้แหละสมพอเลือด30,000ก็ยังถามอยู่ว่าทำไมเลือดถึง30,000เพราะว่าปั้นมันตายหรอ
แบบนั้น
อื้อหือ สัตว์เอ้ย
นี่
ไปเดินมาเร็ว
เหลืออีก7 นาทีกดยาดีไหมอะพี่เอก
แก้กำจัดกับช็อกอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอออุตส่าห์ไปได้ตัวหนึ่งมันกำลังทำข้างกันอยู่เหรอวะเต็มบ้านเลยไอ้เหี้ย
ไม่ตายว่ะไอ้สัตว์เก้ทันเหรอเมื่อกี้
ซ้ายมีขวามียากิไปเลย
ไอ้เหี้ยกูไปกดเกิดบ้านเฉย
ซัปโปโร
มึงตีกูได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากูไม่ได้กดยาไง
เออ
เออ
กิมเออไอ้เหี้ยเอ้ย
เออเออเออ
ไอ้สัตว์เอ้ยกูกะแล้วไอ้กิมตีไม่โดนกูต้องตายแน่เลยเหี้ย
โอ้ยสะท้อนทั้งวันเลยสัตว์
36,000แม่งยืนเฉยเลยเฮีย เกมหวยเถอะ
เหี้ยกูตีโดนว่ะแต่ติดจักรยานไอ้สัตว์เอ้ย
อืม
อ้าวถอนไอ้เหี้ย
ลองเสือลองเปาสู้
แม่งเอาความแมน
โอ้ย
แล้วไอ้สัตว์บานขึ้นเต็มหัวเลยเหี้ยนินแม่งช่วยทันไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
อืม
โอ้บวก12
ๆ เอ้า
เหี้ยอะไรวะ
เป็นกันไป
อันนี้เป็นอารมณ์ดีเป็นพิเศษเนาะ
ได้พวงมาลัยแล้วไง
งูหยิบบอกกูอารมณ์ดีเฉย
เออถึงไม่ได้กดยาก็ตีหมอได้อยู่วะ กูดิ
ไอ้เหี้ยเอสเตลไอ้สัตว์ล็อกกูแม่งงัดกูทีเดียวแม่งดาบเด้งเด้งเข้าหน้าไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่มาเป็นล้านเลยว่ะโป้
เออไอ้เหี้ย
โอนไม่ได้อยู่ในดิ
ยากิกูจะแก้มึงยังไงแก้แล้วแก้แล้ว
เป็นไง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 เบิร์ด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 
เบิร์ดป่ะ
เบิร์ดกูว่าเบิร์ดแน่ตรงเนี้ยอ๋อไม่เบิร์ดว่ะ หมายถึงเราเนี่ยเตรียมไอ้เหี้ยไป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 เข้าไปตรงนั้น สารพิษเข้าไปเออ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เบนซ์มันโฟกัสตัวเดียวกูไอ้เหี้ย
อิบหายแล้วปั๊บ
อ้าววิ่งผ่านใครไป
อ้าว อ้าวอีเหี้ยกูตายได้ไง
เอกไอ้สัตว์กูตีของกูตั้งนาน
โอ้จะ debuff กูจริงดี
ดีบัฟแล้วหมอสอยไอ้เหี้ย
หายบังตาย <laughs> กูไม่ข้างกูทุบมันตั้ง21,000เลยเหรอเดี๋ยวก่อน
ฝั่งไหนฝั่งไหนเนี่ย หมัดอย่าล็อกชั้นหมัดยาหมัดยา
อย่าร้องไห้
เหี้ยโดนหมอตีตาย
ขอตีหมอก่อนขอตีหมอก่อนเออ
หมอให้หน่อย
ตายได้ทีเนี้ยเออหมอหมดแล้ว
มันตีบวก2โย
โอ้
หน่อย
เหี้ยเอ้ยแต่กูมาช่วยตีเหมือนช่วยมันติดโล่ไอ้สัตว์
ทำไมตอนแรกมันเล่นง่ายจังแต่พอรู้ตัวไม่กดยามันเล่นยากจังวะ
ไอ้เหี้ย
เนอะ
เกิดหมอดิ
ไปแจ็ค
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งไปล็อกกันตรงขื่อไอ้เหี้ยกูฆ่าตีไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้ย
ต้องรูมูหลายตัวหน่อยอ่ะพวกสว่าง
เฮ้ย
ว่าอะไรเฮียวุฒิบวก14สัตว์ เฮ้ยโอมขอโทษว่ะ
แม่ไอ้กินมาจากไหนวะ
เฮีย สะใจว่ะค่ายโอมได้
นี่แน่
ฆ่ากูหลายทีแล้วไอ้สัตว์เฮีย
โอ้ย
โอ้เฮียกูตีแม่งตีใครไม่ตายเลยสัตว์
อ๋อไม่มีลูกแก้ว
โอ้โห น่าจะติดโล่ทุกตัวกันเนาะ
ไอเอกลูกแก้วงับเต็มปะ
อยู่หน้าสอง
แก้แล้วเอกไป
เต็มเลยปะ
ไม่ได้กดยาไงพี่แปงจบนะ
เต็ม
โอเค
รู้สึกว่าแบบ skill แล้วไม่ค่อยได้ลูกแก้วคืนเลย
อุ้ย
มันก็ต้องไปตรงที่มันอยู่หลายๆตัวดิ
แต่ตอนแรกเวอยู่หน้าหนึ่งนะ
ถ้าอยู่หลายตัวจะได้ลูกแก้วคืน
พอเวียรู้ก่อน
มันไม่ได้อยู่
โอ้ทำไม
ที่
บีวิ่งไป เวียวิ่งไปตรงเส้นไหนก็มีแต่พิษพิษไปหมดเหมือนแม่งวางกับดักไว้ตรงนั้นอะ
นี่บอลฟูอุ่นหรือเปล่า
เหมือนแบบมันไม่ได้แทงพิษนะแต่คือมึงวางกับดักไว้ตรงนั้นเลย
เออแมนบอก
แมนยู
วิ่งไปตรงไหนก็มีแต่นินแม่ง
แมนเยอะ เอกมาแล้ว
เอกแก้อยู่เอกไปต่อ
ว่าเฮีย
แก้แล้ว
เอกไรค่า
เอาเหรอ เอาเหรอก็ของ
ไอ้ข้าเหี้ยอะไรโอ้โห
กูแก้แล้วของมึงต่ออ่ะ
แก้เฮียอะไรกู
แก้ตายอ่ะ
ไอ้
เฮียมึงไม่ได้แก้กูแก้เองค่ะอีดอก
เหลือสอง
มึงแก้ไปก่อนไงกูเลยกดไม่ติด
เหลือ2 นาทีถ้าเราไม่เกิดหมอเป็นไรปะไม่ต้องเกิดหมอ
นินสองตัวคว่ำเลยสัตว์แทงหมอแทงกิน ไอสัตว์เอ้ย ชีวิต
ไอ้เฮียแล้วแม่งโอ้โหกูตีแมวดองน้ำบาไม่ตายสัตว์เดียวดีบัฟ เฮียเอ้ยสว่างหมา
จะท้อนใจหมอไอ้
เกิด ไม่ทำไมไม่ได้นินทั้งวอเลยวะ หมัดตัวไหนก็ฉันไม่ลงนอกจากเอสเทลล่า
เป็นงานไป
แกจะแรงเพื่อ
เออ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยแปลว่า
ไอ้เหี้ยไอ้พวกแก๊งตัว3ตัวบาทแม่งเฝ้าบ้านว่ะปักเอ้ยไม่รอกูแป๊บ แล้วกี่ไปตรงไปแล้วขวา เยอะ
ไป เออ
แต่ผมแวะตีโพแป๊บ
โอเค
เยอะดี
สวยกินไม่คิดมึงยอดเฮ้ยไอ้เหี้ยความแมนต้องเอาว่ะต้องเอาว่ะความแมนอ่ะอ้าว
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้สัตว์ 30,000ไม่ได้ใช้
นี่ไงสะท้อนใส่สองตัว บัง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 ไตเบาบังไม่ไตเอาไอ้เหี้ย
ของกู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 
โอเค
เอา43,000เหี้ยเอ้ยกูตีแรงเกินไปปะเนี่ย
แดงหมดอ่ะอีกหมดด้วย
เหี้ยวอจะจบแล้วเหี้ยเนี่ยอีก10 วิเองไอ้สัตว์
โอ้ยลำตีมันก็ไม่ตาย
จบแล้ว
ยอดไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
เป็นไร
ดูสกอร์พวกแก๊งฟ้าบ้านดิโอ้มันลงตั้ง20 ตัวเลยเหรอเนี่ย
โอ้ไวเฮนแบบทำแต้มดีจังวันเนี้ย